สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถ Engine นะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Ducati monster 796 นะครับซึ่งคันนี้ เรียกได้ว่า แต่งแน่นนะ เรียกได้ว่าแน่นจริงๆแต่งแน่น มากๆนะฮะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละจุดแล้วกันนะครับ ดูจากด้านบนก่อนนะฮะนี่ก็ ปั๊ม บนซ้ายขวาเป็น Brembo นะครับ แล้วก็ กระปุกนี่ CNC นะฮะกระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันครับเป็น CNC นะครับฝั่งนี้ก็เป็น Brembo เหมือนกัน เห็นด้านบนนะฮะ ก็คือนี่ฮะกันสะบัด Öhlins นะครับซึ่งเรียกได้ว่า เป็นกันสะบัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็ขาจับกันสะบัดนะครับ RSV เรียกได้ว่าชุดบนนี้อิตาลีล้วนนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ตุ้ม ปลายแฮนด์นะครับ Lightech แฮนด์ปลอกแฮนด์ Rizoma นะครับ นี่แค่ชุดบนอย่างเดียวก็ตามไปหลายรายการแล้วนะฮะแล้วก็ เห็นด้านล่างนี่ก็เป็นสายเอิญนะครับแล้วก็หัวแต่งนะฮะสีสวยๆนะฮะไล่ลงมาครับ ด้านล่าง นี่ฮะ ปั๊ม M4 นะครับ Brembo M4 นะฮะ ซึ่งคันนี้เป็นรถปี 15 นะครับซึ่งปี 15 เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือ จะเป็นแฮนด์ดำ ตุ๊กตาดำแผงคอดำโช้คหน้าสีดำนะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็เป็น DP ด้วยก็จะได้ไฟเลี้ยว DP แล้วก็ ท่อเองก็เป็น Termignoni นะฮะซึ่งมาจากโรงงานนะเดี๋ยวผมขยับรถนิดนึงนะ ผมขยับรถนิดนึง พอดีว่าเดี๋ยวเขาจะกลับรถนะ ขยับมาตรงนี้แล้วกัน โอเคมาต่อแล้วกันนะฮะ ซึ่งคันนี้ 796เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นตัวพิเศษก็คือ ในตัวสีแดงนะฮะก็จะเป็นตัว 796 Performance นะครับ Ducati Performance ก็คือท่อกองกล่องเรียกง่ายท่อกองกล่องแหละซึ่งตัวกล่องเองเนี่ยก็จะปรับจูนให้มีแรงม้ามากขึ้นแรงบิดมากขึ้นนะครับ ก็ ชัดเจน ครับกับตัวธรรมดานี่ต่างกันชัดเจน กรองอากาศเองก็เป็นกรองอากาศ แต่งด้วย ซึ่งจะมี อากาศเข้ามากกว่ากรองเดิมนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยฮะกรองตัวนี้ โอเคพูดนึกถึงในเรื่องความแรงละ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่า เป็นตัวที่แรงมาจากโรงงานนะครับ เราเห็นอันนี้ท่อเทอร์มิ นี่กาดก็เป็นคาร์บอนนะ จุดนี้ก็เป็นคาร์บอน ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอน นะฮะ อันนี้ไฟท้าย NRC กับท้ายสั้น NRC นะครับไฟมันก็จะอนาคตนะฮะ อันนี้ผม ใส่ครอบเบาะ ไม่ตรงล็อกนะฮะ อ่ะโอเค มาถึงในชุดด้านหลัง ครอบโปรอาร์มของเราก็ เป็นคาร์บอนเหมือนกันฮะ อันนี้ก็ hub สเตอร์แต่งนะครับ Not CNC Racing นะฮะ ยางดูยางหน่อย ยางเองเป็น Pirelli นะฮะ Diablo Super Corsa นะครับซึ่งตัวนี้ก็ พิมพ์นิยมครับ เรียกได้ว่า สุด ในอย่างแล้วกันนะ แล้วก็มี part คาร์บอนต่างๆตรงนี้เป็นคาร์บอนนะ ด้านในนี่ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันข้อสายพานคาร์บอนนะครับ กันร้อนก็เป็นคาร์บอน ชุดคาร์บอนนี่เยอะมาก ครอบใต้เรือไม้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ใส่หมวกกันน็อกรู้สึกเหนื่อยๆโอเค อันนี้สาย คลัตช์ก็เป็นสายเอิญนะครับหัวแต่งแล้วก็ปั๊มคลัตช์ล่างก็เป็นปั๊มคลัตช์แต่ง CNC นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นบาสเตอร์หน้าก็เป็นคาร์บอน ตัวนี้กันล้ม นะครับ มีอะไรอีกอะ <laughs> เยอะมาก ดูชุดสีแล้วกัน ชุดสี วิบวับ เงางามวิบวับฮะ ซึ่งคนนี้นะ เดี๋ยวคัดไปคุยไปดีกว่า ซึ่งคันนี้ มันเป็นตัว DP อะสังเกต DP ไม่ DP ดูตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะหน้าจอจะขึ้นว่า 796 ABS แล้วก็มีคำว่า DP ต่อท้ายนะครับ restart เอาเลยกัน โอเค เสียงเนี่ย ของท่อเทอร์มิเนี่ยเรียกได้ว่า นิ่ม สบายหูนะครับ ออกเป็นลูกฮะ คัดนี่โคตรนิ่มเลย ลมยางหน้าอ่อนนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเติมลมสักนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยพอเป็น DP แล้วช่วงต้นๆเนี่ย รู้สึกได้ทันทีเลยครับว่ารถ มันพุ่งกว่าตัวปกตินะฮะ แล้วก็คันนี้มาอยู่ที่ 13,000 นะครับ มาอยู่ที่ 13,000 รถเองเนี่ย มีการ service ใหญ่ไปแล้วโดยปกติแล้วเนี่ย service ใหญ่ของ เครื่องบล็อกนี้จะอยู่ที่ 24,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้ 13,000 ก็ service ใหญ่มาเลย เปลี่ยนลูกรอกสายพานเปลี่ยนสายพานล้างเลนหัวทงหัวเทียนน้ำมันเครื่องนะฮะ เรียบร้อยฮะแล้วก็ คันนี้ก็ไดสตาร์ทก็ทำมาแล้ว ไดสตาร์ททำมาแล้วแล้วก็ โอ้ชอบเสียงเลย แบตเตอรี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมา อันนี้เปลี่ยนกับมือ แบตเตอรี่ก็ใช้ของยูซ่าตรงรุ่นนะ ผมว่าแบตยูซ่าก็เป็นแบตที่ดี standard เลย ที่ใช้กันในรุ่นนี้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบต ใหม่ๆมาฮะ แบตที่ไม่ได้เป็นแบตน้ำก็ เขาบอกว่าก็ได้3 ปีนะฮะ แต่ว่าราคาก็จะแรง แต่ตัวนี้ก็ราคากลางๆครับไม่แพง อยู่ช่วงประมาณ 2,000 2,800 2,900 3,000 ขึ้นอยู่กับ ใครหามาได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลืมรัดสายหมวกนะครับ คันนี้จะ ผมรู้สึก ขับบนท้องถนนจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่มีกระจกมองหลังนะ ซึ่งมันเองก็ ใส่กระจกผมก็ไม่รู้จะใส่ตรงไหนเหมือนกันเนี่ย พอมันเป็นปั๊มตัวนี้นะฮะมันก็จะไม่มีรูใส่กระจกนะครับ แล้วก็พอเขาใส่ตุ้มปลายแฮนด์แต่งตัวเนี้ย มันก็กลายเป็นว่ามันก็ใส่กระจกปลายแฮนด์ไม่ได้อีกนะครับ มันก็กลายเป็นว่ารถคันนี้ไม่มีกระจกนะ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเสียงสักนิดนะ เสียง น่าจะได้ยินชัดอยู่นะ เสียงแบบว่า ผมชอบนะเสียงเทอร์เมีย คือมันนุ่มฮะมีความนุ่ม แล้วก็มันมีความผู้ดีอะ แต่ส่วนตัวผมเอง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบ ดังๆ <laughs> โอ้ ลอย เปิดลอยเปิดลอย ใช้ได้ใช้ได้ ยัดแค่ คือช่วงต้นๆนี่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลย ฮะ นี่ฮะ DP กับไม่ DP นี่ต่างกันมากครับ โอ้ อยากเติมลมยางหน้ามาก <laughs> เมื่อกี้ก็ลืมฮะว่าจะแวะปั๊มเติมลมยางก่อน ไม่เป็นไรฮะ796ใน ตัวเรียกว่าเจนนี้แล้วกัน เจนนี้796จริงๆมันก็ มีเจนเดียวแหละ796อะแต่ว่ามันจะแบ่ง part ในช่วงของปีโอ้โห GTR เว้ย GTR มันจะมีปี 10 11 12ซึ่งเป็นตัวประกอบนอกนะครับแล้วก็ มันจะมีตัวประกอบไทยเป็นปี14 15นะครับ14 15ซึ่ง ตัวเนี้ยเป็นตัวท้ายสุด เป็นตัวท้ายสุดก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น797นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกมาพร้อมกับ H2R ที่เป็นสีขาวล้อแดงนะครับ เป็นรถที่คุมง่ายนะ โอ้ มี backfire ด้วยเว้ย รถเยอะนะฮะ ว่าจะหวดไม่ได้หวดเลยฮะ รอดูขากลับว่ารถจะเยอะหรือเปล่า รถคันนี้เซ็ตโช้คหน้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโช้คหน้าเนี่ยจะหนึบกว่าโช้คเดิมฮะ โอ้โห นี่ฮะรอบมันขึ้นแบบว่า มันขึ้นไวกับปกติชัดเจนมากอะ ปกติแล้ว796เนี่ยเป็นรถที่ ขับสนุกอยู่แล้วนะแต่ว่า พอมาเจอตัวที่เป็น DP นะมันทำให้ขับสนุกมากกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเรามาแทรกการจราจรติดๆกันดูนิดนึงว่า796จะทำได้ดีขนาดไหน ในช่วงจังหวะรถติดนะฮะนี่แทรกแม่งเข้าไปเลยฮะ ได้นะ สบายสบายเลยเนี่ย สบายสบายฮะ เป็นรถที่ไม่ได้ใหญ่เลยครับผมสูง165เนี่ยก็ คุมรถได้ง่ายๆไม่สูงด้วยนะ แล้วใครบอกร้อนนะผม กล้าบอกเลยว่า มีรถรุ่นอื่นๆที่มันร้อนกว่านี้เยอะนะครับ ตัวนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ เอ้ยยกไปตรงไหนวะ เหี้ยแค่ โอ้ย เสียวเลยกู <laughs> โอ้ทางไม่ค่อยโล่งเลยอะ รถเยอะไปนิดนะ ก็เอาพอที่ทำได้แล้วกันนะครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากครับ มีน้ำมี ต้นไม้ฮะ เบรกหน้า M4 นี่ดีมาก ดีจริงๆอ่ะนุ่มด้วย คือเบรกนี่นุ่มเลยฮะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคลัตช์เนี่ย คันนี้เป็นปั๊ม Brembo RCS นะครับจับคู่กับปั๊มคลัตช์ล่าง CNC อ่ะ คือบอกเลยว่า กำคลัตช์เนี่ยเหมือนรถคลัตช์ว่าวอ่ะ คือมันนิ่มจริงๆฮะ มันเหมือนรถคลัตช์ว่าวฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ว่าวนะมันนิ่มมาก รัฐบาลตูรินนี่เรียกได้ว่า ทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีมากฮะ สมราคาครับ อันนี้ยังปรับแข็งไม่สุดเลยนะ ผมยังรู้สึกว่ามั่นใจ แป๊บเดียว170ฮะ แต่ยางหน้าอ่อนๆนะ เข้าโค้งเสียวๆนิดนึง ขับบิ๊กไบค์ต้องรู้จักใช้ engine brake นะครับเพราะว่า รถบางคันเนี่ย ไม่มี slipper clutch มานะครับแล้วยิ่งอย่างรถดูคาตินะฮะ รุ่นเก่าๆนะ ไม่มี slipper clutch ทีเนี้ย เวลาถ้าเรา change เกียร์ลง ท่านหนักเกินไปเงี้ยอาจจะทำให้ล้อปัดได้ครับแต่ว่าการที่ใช้ Engine Brake เนี่ย ข้อดีของมันคือทำให้เราเบรก ได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องใช้กำลังเบรกมากเกินไปนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้า796นะฮะจะบอกว่า ผมขับนี่ต้องใช้ Engine Brake ตลอด ผมว่าเบรกหลังมันเหี้ยมาก เบรกหลังมันเหี้ยจริงๆฮะ ไม่ใช่แค่796อย่างเดียวนะครับ บานิกาเล่ก็เป็นนะ ผมรู้สึกเลยเบรกหลังนี่ เบรกแล้วไม่มีความมั่นใจเลยนะ นี่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราเข้าปั๊มน้ำมัน เราต้อง ระวังอย่างมากเพราะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยหลายๆปั๊มเนี่ยเขาจะ เรียกว่าขัดเงานะพื้นอ่ะ พอขัดเงาเนี่ย ฝนตกหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะทำให้เราลื่นล้ม กันไปเยอะนะฮะกับพื้นปั๊มเนี่ยยิ่งปั๊มนี้นะ ขัดมันด้วย น่ากลัวฮะเดี๋ยวเรา เติมลมหน่อยฮะเดี๋ยวลองดูลมหลังว่า ลมหลังเป็นไงบ้าง ลมหลังก็ อ่อนๆลมหน้าก็อ่อนๆนิดหนึ่งนะ ก็เติมลมยางก็ประมาณสัก35 36นะ วิธีคำนวณเป๊ะๆผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าจริงๆก็อยู่ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ของคนขับด้วย หัวนี้เหลือ20ถึงว่า เลี้ยวแปลกๆฮะ คันนี้นี่ที่ ลมยางออกนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่า ยางทรงยางซึมนะ แต่ด้วยความที่ คันนี้เจ้าของจอด สายจอดฮะ สายจอดฮะ หลังเหลือ25เหลือ25เท่ากันเลยเว้ย เจ้าของสายจอดนะก็ธรรมชาติ ถ้าจอดนานๆนะ ยางก็อ่อน แบตก็จะหมด โช้คหน้าก็ซึมฮะ ก็ควรเอาออกมาขับบ้างนะ รถ โอเค ไปต่อสักหน่อยนะ นี่กี่นาทีแล้วนะ21 นาที คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดของผม ผมไม่ค่อยชินคัดกับคันนี้เลย นิ่มเกิน บางทีปล่อยดับอะ แม่งพื้นลื่นชิบหาย อ๋อรู้สึกดี รู้สึกดีฮะ พอเติมลมยางมาแล้วโอเคเลย โอ้โหคือแบบว่าเปิดแรงมานี่มีความรู้สึกน่าจะลอยตลอดเลยฮะ ทอร์กจัดมากๆ เนี่ย โอ้โห มือใหม่นี่หน้าหงายบอกเลยฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ เอาออกมาวิ่งให้ได้ดูนะคันนี้ เป็นตัว DP ฮะท่อกองกล่องนะฮะแล้วก็ ของแต่งค่อนข้างที่จะเต็ม เรียกว่าขาดอีกนิดเดียวเต็มนะ ถ้าแบบว่า อยากสุดมากกว่านี้นะ เปลี่ยนโช้ค Öhlins ล้อมาเชสนะฮะแล้วก็ ทำคลัตช์แห้งอ่ะ ผมว่า แค่นั้นก็ ถ้าไม่มีอะไรทำละ มีกี่ยงอีกอย่างหนึ่ง แค่นั้นก็รู้สึกว่าโอ้โหเต็มแล้วรถคันนี้ แค่นี้ผมก็ว่าเต็มแล้ว โช้คหน้าแม่งหนึบมาก กระแทกไอ้เมื่อกี้นี่คือปึ๊กเลย เหมือนกับว่ามันเหนียวกว่าเดิมแล้ว มันหนึบกว่าเดิม ปกตินะถ้าเป็นโช้คเดิมนะกระแทกไอ้ยางไอ้ตรงนี้นะมันจะปุ๊บลงไปเลยแต่นี่แบบว่าแข็งอะ โอเคครับยังไงก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ ราคา 249,000 เท่านั้นเองนะครับออกรถ 1,290 บาทนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะฮะหรือว่าเข้ามาลองขับได้นะคันนี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ